สวัสดีครับผม ก็วันนี้เรามาลอง 7,000 กับเต็นท์ครอบเตียงขนาด6ฟุตของ Jpx ครับ ดูซิว่าแดดเปรี้ยงๆขนาดนี้มันจะได้เท่าไหร่
วันนี้โอกาสดีเลยเนาะ
ดีครับร้อนมาก
วันนี้ที่พี่ได้มาเจอกับน้องกัน วันนี้น้องกัน Jpx
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แวะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องงานแอร์นะครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ยน้องกันครับ น้องกันช่วยอธิบายนิดนึงว่า คราวนี้เนี่ย หน้ากากเนี่ยสลับได้
ถูกต้องครับยกตัวอย่างเลยปกติเราจะเห็นว่าฝั่งนี้มันเป็นฝั่งลมเย็นใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยเราสลับมาใส่ฝั่งลมร้อน เพื่อให้มันระบายเป็นลมร้อนออกไปข้างนอกแล้วเราก็สลับฝั่งที่เป็นท่อลมร้อนเนี่ยมาอยู่ฝั่งลมเย็น เพื่อต่อลมเย็นเข้าเต็นท์ มันไม่จำเป็นว่าจะใช้กับเต็นท์6ฟุตอย่างเดียวนะครับมันใช้กับ
ครับ
rooftop เต็นท์หรือเต็นท์ camping ก็ได้ด้วย
ขอบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆในเฟซที่เริ่มเข้ามาดูกันแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า ห้องเป็นห้องที่ปิดสนิท ระบายอากาศไม่ดีแบบห้องแบบนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องต่อท่อตัวนี้ออกไป ด้านนอกไหม
ก็ควรต่อครับควรต่อเลยเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยลมร้อนที่ออกมาจากตรงเนี้ยมันก็จะอัดอั้นอยู่ในห้องข้อแรกเลยนะครับก็คือเวลาเราออกมาจากเต็นท์เนี่ยเรารู้สึกไม่สบายตัวแล้วเพราะลมมันร้อน ข้อที่สองก็คือพออากาศมันเริ่มร้อนปุ๊บ มันดูดเข้าไปในคอยเย็นอากาศที่ร้อนเข้าไปในคอยเย็นแล้วมันพ่นลมออกมาเนี่ยมันทำความเย็นได้ไม่สู้เวลาเราต่อลมร้อนออกไปข้างนอกเลยเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำนะครับว่าถ้าจะต่อเต็นท์อย่างเงี้ยให้เต็มระบบที่สุดสำหรับ indoor นะสำหรับในห้องก็ควรจะมีท่ออีกตัวหนึ่งเพื่อต่อไปข้างนอกเพื่อให้อากาศในห้องเนี่ยปกติที่สุดและแอร์ทำงานได้ดีที่สุดครับผม
หมายความว่าถ้าเราจะใช้งานในลักษณะการปล่อยท่อลมร้อน โดยที่ไม่ต่อออกไปข้างนอกเนี่ย ห้อง อุณหภูมิของห้อง การหมุนเวียนอากาศในห้องจะต้องดี
ถูกต้องครับผมถ้าเราจะไม่ต่อท่อออกไปข้างนอกเนี่ยผมแนะนำเลยนะควรมีหน้าต่างเปิดในนี้แล้วเนี่ยอย่างนี้เลยเอาลมร้อนออกหน้าต่างไปเลยครับผมถ้าเป็นอย่างเนี้ย เวทีกูดโอเคเลยครับ
โดยที่อุปกรณ์ของตัวแอร์แล้วเนี่ย
พร้อมใช้เลย
พร้อมใช้งานเลย
ถูกต้องครับผม
หนึ่งคือมีเรื่องของเครื่องหนึ่งเครื่อง
เครื่องหนึ่งเครื่อง เรามีหน้ากากให้2ตัวเรามีท่อลม1อันพร้อมใช้งานกับเต็นท์อย่างนี้เลยครับผม
จบเลยแต่ถ้าเกิดห้องลูกค้าอยู่ในลักษณะที่
จบเลย ปิดกั้นหมดทุกอย่าง
ปิดทึบ หมายความว่าเรามีชุดท่อ
ขายเพิ่มให้ด้วยครับ
เราจะต้องใช้ชุดท่อเพิ่มหนึ่งเส้น
ต้องครับผมอีกหนึ่งเส้น
ชุดหน้ากากอีกหนึ่งชุด
ถูกต้องครับเพื่อระบายลมออกไปข้างนอกเพราะไม่งั้นเราความร้อนก็จะอั้นแต่ในเคสเนี้ยห้องเนี้ยเรามีหน้าต่าง เรามีหน้าต่างแล้วลมมันก็ถ่ายเทลมร้อนที่ออกมาเนี่ยตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วมันลอยขึ้นที่สูงใช่ไหมครับพอมันลอยขึ้นที่สูงเนี่ยมันหาทางออกไม่ได้มันก็จะออกทางหน้าต่างไปเลยแล้วก็ลมที่แบบมีความแบบโอเคของข้างนอกเนี่ยมันก็ไหลเข้ามาด้วย
เราเรียกแบบนี้ได้ไหมครับ ระบบ two way
ถูกต้องครับระบบ two way
ลมเข้า
ลมออก
และลมออกซึ่งหมายความว่าห้องใหญ่ขนาดนี้
ถูกต้องครับผม
คุณจะไปใช้แอร์บ้านไหวยังไงครับ คุณจะไปติดแอร์บ้านไหวยังไง อย่างน้อยๆห้องขนาดนี้ถ้าติดแอร์บ้าน
ต้อง
จะต้องมีอย่างน้อยก็ต้องมีประมาณสัก 24,000 BTU
ถูกต้องครับผมแล้วยิ่งลมแดดเข้าช่วงบ่ายอย่างนี้ด้วยเนี่ยความร้อนยิ่งจัดเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นในห้องนี้เราเลยใช้เป็นเต็นท์ใช้เป็นเต็นท์ครอบเตียงเพื่อให้พื้นที่ที่เราอยู่เนี่ย มันน้อยพอพื้นที่ที่เราอยู่มันน้อยปุ๊บความเย็นที่ไหลเข้ามาจากในเต็นท์เนี่ยก็จะทำความเย็นได้ดีขึ้นพอเป็นแอร์ 7,000 BTU คู่กับเต็นท์ปุ๊บสบายเลยครับอยู่สบายเลย
เพราะฉะนั้นหมายความว่าตัว 7,000 BTU ตัวนี้กินไฟน้อยใช่ไหมครับ
กินไฟอยู่ที่ 900 วัตต์ครับผมซึ่งก็ถือว่าน้อยถ้าเทียบกับแอร์ทั่วไปนะ
ค่าไฟก็ตกเพียงแค่2.50 บาท
ครับผม
ต่อ 1 ชั่วโมงแต่ต้องเรียนให้ทราบว่าอันนี้มันเป็น rate ค่าไฟของการไฟฟ้า
ค่าไฟบ้าน ถูกต้องครับผม
ไม่ใช่ rate ค่าไฟของไฟบ้านซึ่ง อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย 7,000 BTU ก็ยังประหยัดกว่า
ประหยัดกว่าครับ
ถ้าเราใช้งานในลักษณะของ outdoor ล่ะ
ถ้าเป็น outdoor ใช่ไหมครับผม เราก็ สมมติว่านั่งกินหมูกระทะกันข้างนอกใช่ไหมครับเราก็แค่สลับให้แอร์มันทำงานเหมือนเดิมลมร้อนเราก็ปล่อยไปเลยส่วนลมเย็นเนี่ยก็พ่นเข้าหาตัวได้เลยซึ่งตรงนี้ Jpx จะตอบโจทย์กับการทำงาน outdoor จุดหนึ่ง คือเรามีมอเตอร์2ตัวพอมีมอเตอร์2ตัวเราสามารถขับลมได้ไกลกว่าชาวบ้าน
แล้วชุดตัวนี้ล่ะครับชุดตัวนี้เป็นเรียกว่าเต็นท์ของทางบริษัท Jpx ที่ออกแบบมาโดยให้แอร์เคลื่อนที่โดยตรงใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผมเป็นเต็นท์สำหรับแอร์เคลื่อนที่สังเกตได้ง่ายๆเลยคือเรามีการเจาะรูตรงนี้สำหรับเอาท่อแอร์เข้าไป
อ๋อไม่ต้องเราไม่ต้องเอาท่อมุดเข้าไป
ถูกต้องครับเอาท่อเสียบบุ๊กเข้าไปได้เลย
แต่ถ้ามันเป็นเต็นท์ทั่วๆไปล่ะครับเราสามารถที่จะใช้งานแอร์ยี่ห้อของ Jpx ได้ไหม
ได้ครับโดยการเอาแอร์ท่อแอร์ใส่เข้าไปตรงซิปตรงนี้และรูดซิปให้ปิดสนิทที่สุดแต่ถ้าเกิดซิปมันปิดแบบไม่สามารถสนิทได้เนี่ยเราเอาผ้านะครับผมเอามาพันรอบท่อแอร์แล้วปิดซิปลงไปเพื่อให้มันแน่นขึ้น
ซึ่งหมายความว่า Air Jpx 7000 BTU ใช้กับเต็นท์อะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผมเต็นท์ camping แต่ถ้าเกิดเป็นหน้างาน camping นะ 7,000 BTU ใช้ได้สูงสุดถึงขนาด Kodiak 10 คูณ 10ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่แล้วและ
อยู่ไหมอยู่ไหมลูกค้าถามกันเยอะว่าเราใช้เต็นท์โกริแอก
อยู่ไหมครับอยู่ครับผม
ใช้งานอยู่ไหม
ตอนนอนตอนกลางคืนอยู่แน่นอนเย็นสบายแน่นอนแต่ตอนกลางวันอ่ะผมอยากให้มีผ้า flysheet คลุมอีกทีนึงหรือกางใต้ร่มไม้
อ๋อเราไม่ให้เต็นท์มันโดนแดดเราโดยตรง
โดนแดดเต็ม ถูกต้องครับเนื่องจากแดดประเทศไทยหน้าร้อนเนี่ยร้อนนรกแตก
เพราะว่าต่อให้โดนแดดโดยตรง 9,000 BTU ก็เอาไม่อยู่
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่เลี่ยงโดยการหาผ้าข้างบนคลุมด้านหลุมเต็นท์อีกทีหนึ่ง
ต้องครับ คลุมอีกทีนึง
ใช่ไหม
หรือใช้ร่มไม้ช่วยซึ่งในกรณีนี้ถ้าเป็นร่มไม้เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าอากาศใต้ร่มไม้มันเย็นอยู่แล้ว
เราต้องระบายอากาศไหม
ระบายอากาศไม่จำเป็นแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเราสลับท่ออย่างนี้นะครับในอนาคตเราจะมีชุด2ท่อของ 7,000 BTU ที่มีการ return แอร์ เราลองจินตนาการ
เดี๋ยวเรื่องของตรงนี้เนี่ยขออุบไว้ก่อน
ใช่
เดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนเดี๋ยวเราพอมาจริงๆแล้วมามีตัวต้นแบบมาแล้ว
ใช่ครับ
เรา test หมดแล้ว
ถูกต้องครับ
แต่ขอยังไม่พูดดีกว่าเพราะเรายังไม่เปิดตัวดีกว่านะครับแล้วคราวนี้เนี่ยเต็นท์
แล้ว ถูกต้องครับผม
Jpx เนี่ยเขาออกแบบมาให้เต็นท์ไม่ได้เป็นลักษณะคือเอาลมอัดเข้าไปแล้วพองตัว
ถูกต้องสังเกตข้างๆครับข้างล่างตรงนี้เราจะมีช่องให้ลมออกอยู่แล้วซึ่งเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยเราจะเอาเต็นท์ตรงนี้ครอบเตียงใช่ไหมครับพอครอบเตียงไปผ้าตรงนี้เราสามารถยัดไว้ใต้ฟูกหรือใต้เตียง
อ๋อ
ทีเนี้ยความเย็นข้างในก็จะเก็บดีขึ้นพร้อมๆกับมันจะมีช่องพอให้ลมออกเต็นท์จะไม่พองจนน่าเกลียดและความเย็นข้างในก็จะทำได้ดีขึ้น
ครับผมเป็นไงกล้วยน้องกล้วยเทสเปิดทิศหน่อย
ความเย็นไหมขอความเย็นบ้างร้อนเหลือเกิน
สบายแล้ววันนี้
เย็นมากเลยครับ
อุณหภูมิเบื้องต้นนะ ได้ละ
อยู่
20อยู่ที่22องศา
22 องศา ครับผม
ก็ภายในแต่ว่าที่สำคัญคือเต็นท์ตัวนี้มันกางง่ายไง
ถูกต้องครับมันเป็นเต็นท์สปริงสังเกตดูข้างบนเลยทันทีที่เราแกะออกมาจากกล่องปุ๊บนะครับเราใช้งานเหมือนเต็นท์สปริงเคลื่อนที่
กางก็ง่ายเก็บก็ง่าย
ถูกต้องครับเวลาเก็บเราก็แค่ดันตรงนี้ขึ้นปึ๊บเหมือนเต็นท์สปริง
เรามีเหตุผลที่เราไม่ทำเป็นระบบทึบ
ถูกต้องครับเราเก็บ
เพราะเราออกแบบมาเพื่อให้แอร์เคลื่อนที่ Jpx
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้ก็จบไลฟ์เพียงแค่นี้ใครจะเข้ามาดูแอร์เคลื่อนที่ Jpx นะครับเข้ามาดูได้เลยที่พิกัดปทุมธานีนะฮะข้ามสะพานนนทวีแล้วที่ซ้าย ซอยพระตำหนักจักรีมงกตเข้าทางปากซอยประมาณ50 เมตรแล้วเลี้ยวซ้ายจอดรถด้านหลังตึกร้านช่างวัดได้เลย ช่างวัดมีแอร์ให้ลูกค้า test ประสิทธิภาพทุกท่าน
นี่ครับทั้ง 7,000 ทั้งตัวใหญ่ 9,000 BTU
12,000 BTU และ
ก็มี
15,000 BTU
ต้องครับผมมีให้ครบเลย
นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับน้องการครับ
ผมโอเคขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ